ไป น้องแฟนมา
ร้องไห้นะเนือง
เต่าเพชรเต่าพลอยมา เอาคือไห้
แล้วบังหันให้แล้วเพิ่นเปลี่ยนมือจากกันนาอาเพิ่นมาเป็นยาเพิ่นเลยให้บังหัน
บ่ คนหนึ่งหลับ
บ่ทันหลับดอก
อุ้ย แก้มแม่มอุ้ย
จ้าเอ๋
แก้มแม่มเป็นสาวแล้ว
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หน่อยเร็ว
น้ำตาหงหน่วย
เพิ่นให้บังหันล่ะ ป้าดผู้ใหญ่ไว้ให้
ฮะ
ผู้ใหญ่ไว้ค่ะ
เออ
โอ้ยเอานางแน่นางแน่นั่นนางแน่
แม่ขึ้นไปเลย แม่ขึ้นไปเลยค่ะ
ว่าหลับดอกตื้อแล้วนาซื้อนอกคอก
เออ ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้รับจากเจ้าไม่ได้รับจากเจ้า
<laughs> เป็นตาสร้างแท้
จากเจ้า
ใช่ล่ะ
มาสวนแท้
เฮ้ย โอ้ย
ตาเอ๋ ใครสวยยกมือขึ้น
หนูกำลังงงค่ะ หนูกำลังงง
อุ้ยบนสายตา ดูสายตา
ค่ะ วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ดูสายตาค่ะ
มาทั้งคุณย่า
มาถ่าเพิ่นมาถ่าแม่
มาทั้งคุณแม่มาทั้ง
แม่ยังไม่มา
น้องแฝดก็มานะคะ
ใครสวยยกมือขึ้น
เอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ